โอเคสวัสดีครับ มาต่อกันในตอนที่สองนะครับ อา ตอนที่สองนี้ผมจะเริ่มทำ Assembly นะครับ เริ่มทำ Assembly Assembly ชุดแรกก่อนนะครับ ชุดแรก ก็จะมีจันทัน แป เหล็กที่ติดที่หัวจันทันนะครับ คือตัวที่ไว้ยึดเชิงชายนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ก็คือกระเบื้องนะครับ ผมจะทำเป็นชุดก่อนนะครับ เริ่มจาก ตัวจันทัน แป แล้วก็เหล็กติดหัวเชิงชาย เหล็กติดที่ หัวจันทันกับหัวแป ที่ไว้ไว้ยึดเชิงชายนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่ก็คือกระเบื้องนะครับ ผมจะทำไว้เป็นชุด เพื่อง่ายต่อการแก้ไขนะครับ เพราะว่าผมจะแยกไปอีกชุดหนึ่งก็คือจะมีพวกครอบข้างเชิงชายแล้วก็ตัวอาสีนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าโครงหลังคาทรงโมเดิร์นเนี่ยมันมีหลายแบบมาก ผมก็เลยทำไว้เป็นชุดๆนะครับ เพื่อง่ายต่อการแก้ไข โอเค เรามาเริ่ม ตัวแรกกันเลยครับ เราเริ่มจาก เริ่มจากตัวนี้ก่อนครับ ตัวจันทันก่อนนะครับ โอเคครับผม อันดับแรกคือเราเข้าไปเปิดที่ Assembly เลยครับ เปิด Assembly มาจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ เราเริ่มจากตัวแรกก่อน ตัวนี้คือ เหล็กหนึ่งร้อยคูณห้าสิบคูณยี่สิบคูณสองจุดสามนะครับ ตัวนี้ไว้เป็นเหล็กจันทัน โอเค เราเริ่มจากตัวนี้ก่อน เราเข้าไปข้างในครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิกที่ face หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ เอา face ออกมาก่อน edit copy นะครับ แล้วก็ออกมานอก group แล้วก็ edit place in place ก็จะได้ face ออกมานะครับ ก็ copy ออกมาก่อนนะครับ กด M move ก็จะได้ face ออกมานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องทำจาก จากโปรไฟล์นะครับ จาก face ตัวนี้ครับ โอเค เรากดบวกก่อน กดคำสั่งบวก ตรงที่เรียวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ที่วิ่งไปตามยาวเนี่ยมันจะเป็นเรียว กดที่เรียวนะครับ กดบวก แล้วก็มากดที่โปรไฟล์หนึ่งครั้งครับ คลิกซ้าย แล้วก็ไปเลือก ไปเลือกโปรไฟล์ จิ้มครับ คลิกซ้าย เราก็จะได้โปรไฟล์ของ เหล็กจันทันมานะครับ โอเค เราได้มาแล้วหนึ่งตัว ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ เราจะเริ่มจาก ด้านล่างนะครับ มันจะมีให้ ให้เปลี่ยน ว่าข้างบนหรือข้างล่างนะครับ เราเริ่มจาก ตัวด้านล่าง bottom นะครับ กดที่ bottom โอเค เมื่อได้ตัวนี้แล้วลองกดลากดูครับ ลองลากดูนะครับ ลองลากดูก่อน คลิกที่ดินสอแล้วลากดูก่อนครับ โอเค เห็นไหม มันจะได้เรียวมาหนึ่งอันแล้ว คือเหล็กจันทัน จะอยู่ที่จุดศูนย์กลางด้านล่างนะครับ โอเค คราวนี้ เดี๋ยวลบออกไปก่อนนะครับ คราวนี้เราก็ เพิ่มครับเพิ่ม เราต้องเพิ่มอีก จันทันเราเอา กว้าง นี่มันจะเริ่มจากตรงกลางนะครับ พอเราลากมันจะเริ่มจากตรงกลาง จันทันเราให้มีระยะห่าง หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตร หนึ่งเมตร ตัวนี้ต้องเป็นเรียวทั้งหมดนะครับ คือวิ่งตามแนวแกนแดง เราก็ ตัวนี้เราได้ตัวแรกแล้วใช่ไหมครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดลากไว้ เอาสัก สิบสองเมตรอ่ะโอเคสิบสองเมตร โอเค เราได้ตัวนี้มาแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ พอมาทำเป็น Assembly มันจะไม่มีสีติดมานะครับ คือเราค่อยไปใส่สีกันสนิมทีหลังนะครับ โอเค เราได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัว เรามากดตรงนี้เลยครับ Duplicate ครับ คือเพิ่มอีก กด Duplicate คือก็เหมือนการ Copy นะครับ เพิ่มมานะครับทำตามผมเลยนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้คือ ให้มันไปด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาลองดูนะครับ กดที่ตัวนี้ offset นะครับ กดที่ offset เนี่ยมันจะให้เพิ่มมาเลย เราเพิ่มมาทางด้านขวาสักหนึ่งเม็ดพิมพ์หนึ่งเม็ดก็ได้นะครับ พิมพ์หนึ่ง แล้วก็คลิกด้านนอก มันจะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับผม อ้าวโอเค เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง โอเค กด Space Bar ก่อนครับ แล้วกดคลิกด้านนอก กด Space Bar โอเค ลองสองตัวก่อน เราต้องมาวัดตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้ ตัวนี้ด้านข้าง ศูนย์กลางถึงศูนย์กลาง ผมทำไว้สี่เมตรนะครับ ศูนย์กลางถึงศูนย์กลาง สี่เมตร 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 เอ่อหนึ่งเมตร สองเมตร สามเมตร เพราะว่าชายคา คือตัวนี้จะจะจะหกเมตรพอดีนะครับ ถ้าเราลองวัดดูลองดูนะครับหกเมตรไหม โอเค มันจะลงหกเมตรพอดี แสดงว่า ตัวเลข เรียวของเราตัวเลขเนี่ยเราเริ่มจากตรงกลางเลยนะครับ แล้วถัดมาด้านข้าง แสดงว่าเราต้องเพิ่มข้างละสองตัว โอเค เรามาเพิ่มอีก เรามาเพิ่ม ตรงนี้คือเริ่มจากตรงกลางนะครับ เพิ่มมาด้านข้างหนึ่งตัวแล้ว เรามาเพิ่มอีก ก็ กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ duplicate ไปอีกตัวหนึ่ง คือ Copy ไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ มากดที่ Assembly นี้นะครับ เพื่อว่า เวลาเราเพิ่มเนี่ย มันจะ apply ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะ apply เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเค เราคลิกตรงนี้ แล้วคลิก สอง พิมพ์สอง แล้วก็คลิกด้านนอก มันจะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราเพิ่มไปทางด้านขวานะครับ เพิ่มไปทางทางด้านขวาครบแล้วนะครับ คราวนี้ คราวนี้เราเพิ่มมาทางด้านซ้ายอีกสองตัวนะครับ ก็ กด duplicate อีก เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว duplicate ตัวนี้เราคลิกค้างไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เพิ่มมาอีก ตรงนี้หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ด เพิ่มไปเป็นสาม แล้วก็ คลิกด้านนอกนะครับ ไม่ต้องกด enter นะครับ อ้าวมันจะเพิ่มไปทางด้านนู้นนะครับ โอเคโอเค โอเค ลบออกก่อน ลบออกก่อนนะครับ ลบออกก่อนนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ กด space bar กดคลิกหนึ่งครั้ง โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ อืม โอเค โอเค เราจะเพิ่ม เราจะเพิ่ม มันต้อง มันต้อง มันต้องติดลบ มันต้องเพิ่มไปทางด้านลบ มันต้องลบสามนะครับ โอเค เราเพิ่ม ลองเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง เพิ่มใหม่ แล้วก็ไปกดตรงนี้ เพราะว่า อันนี้มันเริ่ม ตัวเนี้ย ตัวที่สามมันมาอยู่ด้านนี้แล้ว ตัวนี้ เราต้องพิมพ์เป็น ลบหนึ่ง โอเคนะครับ ลบ หนึ่ง แล้วก็ กดคลิกด้านนอก โอเค ถูกต้องครับ มันจะเพิ่มไปทางด้านซ้าย ด้านขวาจะเป็นบวก ด้านซ้ายจะเป็นลบ โอเค เราเพิ่มได้สี่ตัวแล้ว เราก็ duplicate ตัวนี้ไปอีก แล้วก็ double click แล้วก็พิมพ์ลบสอง ลบสองแล้วก็ กดคลิกด้านนอก มันก็ไปเพิ่มอีกตัวหนึ่ง โอเคเราจะได้เรียวมาแล้วนะครับกด Space Bar แล้วกดคลิก เดี๋ยวนะครับ โอเค โอเคตอนนี้เราได้จันทันมาครบแล้วนะครับสี่ตัว สี่ตัว ได้ Assembly จันทันมาแล้ว ลองดูครับ ลองลากดูครับผม ลองลากดูนะครับ กดดูเลยครับศูนย์กลาง เรา กดที่เทปก่อนดีกว่า กดที่เทปก่อนแล้วลองลากดูครับ ลากไปตามแนวแนวนี้เลยครับลากไปดูนะครับ อ๋อโอเคไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดอันครับ delete ออกก่อนต้องลากตัวนี้ครับ กดดินสอตัวข้างบนนะครับลากไปครับ ลองลากไปดูนะครับจะโผล่ยังไง จะเป็นยังไง โอเค โอเคตัวนี้ตัวนี้เราทำผิดไป delete ออกก่อนครับ ตัวนี้มันต้องกลายเป็นลบสอง ลบสอง กดข้างนอก โอเค apply เอาใหม่เริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่นะครับ กดลองกดลากตรงนี้ก่อนโอเคได้แล้ว กดใหม่นะครับ กด draw assembly ลากลงไปครับ คลิก โอเคเราจะได้จันทันมา โอเคเราได้มาสี่ตัวแล้วนะครับ ได้มาสี่ตัวแล้ว เราจะประหยัดเหล็กนะครับด้านนี้เราจะไม่ใส่จันทันนะครับ ด้านนี้เราจะไม่ใส่นะครับ คราวนี้คราวนี้เรามา เราสังเกตดูว่า จันทันเนี่ย มันยังไม่เสมอขอบนี้เลยนะครับ มันยังไม่เสมอขอบด้านนี้ เพราะว่าเวลาเราวางอาสีแล้วก็วางเหล็ก เหล็กคล้าวเหล็กนะครับที่ไว้ติด ไว้ติด ไม้ฝารอบนอกนะครับเหล็กตัวนี้ต้องวิ่งชนขึ้นไป ที่ท้องจันทันพอดีนะครับ แสดงว่าตัวนี้มันยังไม่ได้นะครับ มันยังไม่ได้ระยะ แล้วก็ขยับอีกนิดนึงครับ เราจะขยับอีกนิดนึง ลองดูนะครับ เราจะขยับ เมื่อกี้ ตัวที่หนึ่งคือตัวที่เริ่มจากศูนย์ ตัวที่สอง คือหนึ่งเม็ด ตัวที่สามคือสองเม็ด สองเม็ด มันยังไม่ถึงเราก็ต้องขยับนิดนึงนะครับ คือแบบ ถ้าหน้างานจริงอ่ะเราก็ต้องเฉลี่ยอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า พูดถึงมันนิดหน่อยมันก็ได้ตามจำนวนเหล็กนะครับ เราลองมาขยับ ตัว ที่สองเม็ดนะครับ ตัวนี้คือเริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สอง ตัวนี้คือ ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสองนะครับ เราจะขยับตัวที่ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง สองเม็ดนะครับ ลองดูนะครับ เราจะขยับมัน ลองดูครับผม เราขยับมัน เราขยับไป ไปสักประมาณ คือต้องมาที่ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเซตเซตด้านให้ไปหน้า อันนี้คือเซตไปด้านหลังนะครับ ลองดูนะครับ เรา double click หนึ่ง สอง อ๋อ มันจะขยับตัวหน้าหลัง ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับ กดคลิกด้านนอกแล้วกด space bar ออกมาก่อนนะครับ อันนี้มันผิดอีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ตัวนี้มันเป็นศูนย์ พิมพ์ศูนย์เข้าไปใหม่ โอเค มันจะยาวเท่าเดิมแล้ว กด space bar แล้วก็คลิก คลิกซ้าย กด ถ้าจะออกจากคำสั่งกด space bar แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ เอา กดคลิกทั้งหมดก่อน แล้วก็เราจะเซต ให้ตัวที่สองเม็ดอะเลยมานิดนึง เนี่ย ตัวเนี้ย เราต้องมาที่ตัวนี้นะครับ มาที่ offset เมื่อกี้ผมลืมไปครับ มาที่ offset นะครับ offset คลิก หนึ่ง สอง เราหาขอบเลยครับ เราเลื่อนมาได้เลย โดยไม่ต้องพิมพ์ค่า เลื่อนมา เราเลื่อนมา คลิกซ้าย มันจะเลื่อนมานะครับ คราวนี้มันน่าจะเลื่อนมาเกินนะครับ เหล็กตัวนี้มันจะมีความหนาอยู่ประมาณ ห้าเซนนะครับ แล้วก็ เลื่อนกลับมา สองจุดหนึ่ง เรา double click เข้าไปครับ เราพิมพ์เลื่อนมาสักอีกห้าเซนนะครับ พิมพ์สอง เลื่อนกลับมาครับ จุดศูนย์ห้า แล้วก็คลิกด้านนอก เป๊ะ โอเค มันจะเลื่อนมาเสมอขอบพอดีนะครับ นี่ครับ เสมอขอบนี้พอดี ออกจากคำสั่งกด space bar แล้วก็คลิกด้านนอก คลิกซ้ายนะครับ ตัวนี้ คราวนี้ตัวนี้เสมอกันแล้วนะครับ เสมอกันเรียบร้อยแล้ว เรามาตัวด้าน ด้านซ้าย ด้านซ้าย ด้านซ้ายเนี่ย เหล็กดูเหล็กนะครับ มันจะ ตัวนี้เราอยากให้ พลิกกลับมานะครับ เพราะว่าบางทีเวลาเรายิงเข้าฝา มันจะได้ยิงกับตัวจันทันได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เราจะพลิกเหล็กนะครับ พลิกกลับมานะครับ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง เราคลิกที่ Assembly ทั้งหมดก่อน ตัวนี้คือตัว ลบสองนะครับ ตัวด้านนี้ ตัวนี้ลบหนึ่ง ตัวนี้ลบสอง ตัวนี้ลบสองนะครับ เราจะพลิกเหล็กตัวนี้ เราก็มาคลิกให้มันเป็นสีน้ำเงินก่อนนะครับ แล้วก็ เรามาที่ Mirror คลิก Mirror มันจะกลับมานะครับ มันจะกลับเหล็กมาด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ คลิก Mirror คลิก Mirror มันจะกลับเหล็กมานะครับ โอเค กด Space Bar หนึ่งครั้งแล้วก็คลิก Space Bar แล้วก็คลิก คราวนี้มันยังไม่มาถึงขอบ ด้านนี้ เราก็เลื่อนมันมาอีกครับ คลิกที่ Assembly ถ้าเราคลิกเนี่ยให้เป็นเป็นสีฟ้าก่อนนะครับ คือถ้าเราคลิก Assembly ทั้งหมดเนี่ย เวลาเรากรอกข้อมูลอะไรมันจะเรียลไทม์เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่คลิก สมมุติว่าถ้าเราไม่คลิกมันแล้วเราไปแก้ไขข้อมูล ถ้าเราไม่คลิกมันเราจะ เราจะแก้ไขข้อมูลมันมันจะไม่เรียลไทม์นะครับ ผมจะลองไม่คลิกดูนะครับ ผมจะลองไม่คลิกดู ผมจะกดที่ตัวนี้ ตัวนี้คือลบสอง ผมให้เลื่อนไป สองจุดศูนย์ห้า เหมือนกัน เท่ากับด้านนี้นะครับ สองจุดศูนย์ห้า โอเคนะ ผมไม่คลิก ลอง ลองดูว่าถ้าไม่เรียลไทม์ จะทำยังไงนะครับ ผมกด สองจุดศูนย์ห้า มันต้องลบ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ โอเค ผมคลิก ออกข้างนอกนิดนึง ไม่ต้องกด enter นะครับตัวนี้ แล้วคราวนี้ ผมจะทำยังไงให้มันเลื่อน ผมก็ไปคลิกที่ Assembly อีกครั้งหนึ่ง แล้วกด Apply คลิกมันจะเลื่อนมาเลยนะครับ คือกรณีที่เราลืมคลิก Assembly ก่อน ถ้าเราคลิกก่อน มันจะเรียลไทม์เลย แต่ว่าถ้าเราไม่คลิก เราก็ค่อยมากด Apply Assembly นะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะได้จันทันมาแล้วนะครับผม โอเคครับผม ลบดูใหม่นะครับ กด delete ออกไปก่อน แล้วก็ลองลากใหม่นะครับ คลิกที่ Down Assembly นะครับ ลากใหม่นะครับ ลากไปตามแกนแนว slope คลิก โอเค เราก็จะได้ Assembly จันทันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ คลิปที่สองแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปที่สามเราจะมาใส่ไปนะครับผม โอเคครับ